ที่ทีมลึกเกินไปฮะแล้วดูตรงนี้ครับผมนี่ฮะลูตินดีฟกับเมจิโอ้ย
เฮ้ยบอชีสองจังหวะแล้วในวันนี้คือช็อตที่ไปยิงมินิเคาะใส่รถของโทคิโอเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วล่วงกลางคันนะครับตรงนี้กดจัดไปกินลงกลางรถอีกหนึ่งครั้งฮะ
รั่วเลยครับผมช็อตนี้ตรงกลางไหม โอ้โหเด้งคืนครับผม
เอา เนตเอน็อกดาวน์ลงไปจังหวะเดินเข้ามาในวงครับผมแล้วเขาเห็นกันถึงสองคนครับเป็นทางด้านสุรบีที่เคาะมาช่วยไว้ครับผม
แล้วไกเซอร์ทูน่าสไตล์จีที่เหลือคนหย่อนแกรเนตแฟดแบงกระสุนเหลือสามสิบสี่นัดสุดท้าย เรียบร้อยครับผมอัดถังฮะเอไมเดียจบอันดับที่สิบสองไป
ฟูโตนบีสุดท้ายเอาแอมยูบ้าลงไปน็อกดาวน์ก่อนสุดท้ายตองเคก็ปิด
อุ้ย
เอ จี จบในอันดับที่เจ็ด
และบ๊อบลีโดนซ้ำไปโดยบ๊อบดักแมนนั่นเองครับผม
โอ้ไม่คุ้มเลยแล้วบุรีรัมย์ตามไปอันดับที่สิบห้าครับโคต้าตันขอแล้วเมจิกมาปิดแอเทลเราจบตามไปในอันดับที่สิบสี่ผมได้ไปต่อครับเมจิกและอยู่กันครบตี้ด้วยครับเมจิกเดินไฟมาวงดีดซ้ายครับเฟสที่ห้านะครับผมน่าจะดีดไปเข้าทางซ้ายของถุงยาแล้วขอใส่โทโยน็อกดาวน์จริงๆครับตองเค
ครับผม โอ้หลังจากที่ยิงใส่โกลเด้นแคทนะแล้วปล่อยให้ Magic Esport kill steal ไปรอบนี้เหมือนจะโดนของเองแล้วครับผมแอมอยู่มาปา frag grenade มาโอ้โหลงแหล่งด้วยครับเรียบร้อยฮะแอม
ใช่ผมแล้วดันออกมาจังหวะนี้โดนคอมาจากซาคีจากทางด้านนอกวงแล้ววิ่งมาปิดซ้ายบอชีทำก่อนทำก่อนนอนนอนทันเฉยถ้าเป็นแฟดตัดดาแคนนี่ได้นะหนึ่งบอชีโดนตัดจากบอสเซนตองเคมาเก็บบอสเซนได้เหลือสามคนที่ยืนอยู่เมจิกต้องการไก่มากๆตองเคสะบัดใส่ชัดโมเมนต์หันไปตัวลูซิดีมจบไปก่อนในอันดับที่หกสุดท้ายไม่รอดตองเคเก็บไปสองส่งทางด้านเพอร์มูจบในอันดับที่ห้าครับเท่ากับว่าจะโดนสองทีมลุมครับ เอ็ม ไอ ที เอส ครับผม อ่าขออภัยครับผมเป็นโกลเด้นแคทและซิกแซกโดนน็อกไปจากโซเฟอร์เอสซีเบนตัดมีบอยซี่ออกจากเกมไปพอฟรีแล้วเป็นซิกแซกออกจากเกมโดยต้องเคเพื่อนเก่าได้มาแล้วหนึ่ง
โอ ย
kill ครับ Magic Esport
นี่ไอ้นี่ฟองนี่โดนสองทางแล้ว สองเค ไม่รอครับไหลออกมาได้หนึ่งโอ้ถ้าไหลต่อจะโดนแต่ว่าวิดูก้ามาเบรกไว้ก่อนฮะโนด้าไปได้จอห์นโมเมนต์ครับผมแต่ว่าอินดี้ครับไปคิวซิลได้เหมือนกันเจเยอร์ได้เนเน่ครับผมและแอมยูมาสเปย์มาช็อตนี้เก็บไปสองครับผมเลเยแล้วก็เอทีเบนนั่นเอง
ใช่ครับผม
ด้านหลังครับผมเขาดึงขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับผมสองคนนะจิโกโยกับเคเตียมัดไหลซ้ายออกไปตายจีไปได้เจเยอร์บอลเซนโดนฟูโซตัดไปแล้วตรงนี้ครับผมแอมยูมาสเปย์มาเหมือนกันแต่ที่ฟ็อกโซนกันอยู่ซ้ายขวายังไงจิโกโยไปได้บอลเซนครับแล้วไหลมาไปโดนทางด้านของตองเคครับผมเข้ามาแจมจากทางด้านหลังฮะเรียบร้อยเลย และเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
ยังไงครับผมเพื่อนเก่าฮะจาก
เดชแบร์
เดเทดแบร์ครับผม
เฮ้ยเปิดระเบิดไปก่อนแล้ว
โอ้โหไปก่อนเลยหรือเปล่าครับผมช็อตนี้โอ้ลงแหล่งครับเรียบร้อยแล้วถอยไปเหยียบ
เรียบ
หายครับบุรีรัมย์
เอาฮะ เมื่อกี้สองคิวบวก
แล้วคุณตัวเองน็อกฟูโซนไปครับ
ผมไม่เล่นเกมออกจากงานไปเลยเอทีเบนเปิดหัวโพแท็กได้อีกหนึ่งครั้งครับผม จี ซี มีปัญหาหรือเปล่าตรงนี้เหลือสามคนที่ยืนอยู่บอสเซนเก็บไม้ที่ออกจากเกมไปเมจิกดันเข้ามาสามคนโตโยโดนรับจากเพอร์มูดด้วยอีกหนึ่งชุดตรง ซี เอ็ม โฟร์ ฟูโตไปโตเกียวต้องลงจากรถคอฟฟีสปอร์ตน็อกยังยังไม่น็อกโตเกียวเป็นเตสวนกลับมาเหลือยี่สิบแปดตองเคและเจ้าแมนไปตัดเอนเจลิงจอนโดนน็อกไปสุดท้ายโตเกียวโดนลุมจากสองทีมจบในอันดับที่สิบสองและเจ้าแมนแถมแองเจลิงออกจากเกมไปเหมือนกันครับผม
โอ้โห ครับ
ใช่ผมและดาแคลรี่ออกไม่ได้เลยครับโมโลชอปไม่มีนะครับฝั่งนี้อีมูมาหรือแอมยูมาแล้วสเปย์คูณสามเก็บดาแคลรี่ครับผมลูซิดีมออกจากเกมในอันดับที่สี่
โอ้เรียบร้อยครับ โอ้ยแล้วเข้าไปชิด
ผมนัวมากๆเลยธนวัฒน์ตัดเดนิเอลจากเกมไปไมทีโดนเก็บจากแอมยูมาไปดาแคลรี่ขอเก็บงานแต่ว่าเป็นจิงโยเก็บบ๊อบลี่เจเยอร์โดนตัดน้องจากโนด้าสุรบีไปตัดทางด้านเป็นเดลจากเกมไมทีโดนไปด้วยจากสุรบีเป็น double kill ของ Magic Esport วงดีดมาด้านล่างเพิ่มมูดถือว่าสวยงามโปรแท็กไปตัดแมกเกนซี่ได้อย่างด้านหนึ่งเมจิกมาแล้วผมสี่แล้วปิดโตเกียวออกจากเกมไปในอันดับที่สิบสี่ครับผมแบบนี้ไม่ดีแล้วครับโตเกียวสไตรเกอร์
โอ้โห นี่ครับ ใช่ครับ
เป็นขยับมาผ่านบ้านเห็ดเอ็มจีอยู่เต็มที่แบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับผมแอมยูมาฮะส่งบอสเซนลงไปและสุรบิปิดไปครับผมได้ไปหนึ่งคิว
คู่นี้ครับ เจ เค อาร์ รอดไปหนึ่งคันมีบอยซี เมจิกรออยู่แล้วสี่กระบอกออกมาปาดเข้าหัวไปมีบอยซี่ส่งแล้วเป็นสองคิวจากการขับรถผ่านของเมจิกเลยครับโอ้โหอยู่ตรงนี้มันดีจริงๆ
ได้ครับผม ผมแต่ว่าอีกทางด้านหนึ่งตีน้อยก็ยังโดนยิงน็อกดาวน์เหมือนกันโดยมีดบอยซี่นั่นเองแล้วก๊อตแมวโดนยิงกดมาเหลือหนึ่งเรียบร้อยครับผมเป็นตองเคฮะชุดเดียวเรียบร้อยเลยแล้วคิมถือว่าไปโดนโบแท็กครับผมเก็บไปก่อนนะช็อตนี้ตองเคเคาะมายาวๆหนวดได้ยังไงครับผมล็อกกี้จิมไม่ได้วาโดริก้าเหมือนกันครับ เดเทดมีปัญหาแล้วครับผมโอ้แต่ว่าจิเกนอโลนครับคิวสติลมาได้ครับโพมูดยังไม่ได้แต้มนี้ครับผมวนมาวนมาจุกอยู่เข้าไปเติมกับแอมยูมาครับผมโนวด้าฉีกออกมาเล่นคนเดียวครับผมแล้วน่าจะดึงขึ้นมาได้เดอะมีดบอยซี่ครับผมเรียบร้อยฮะบูโซนตัดออกไปแล้วตองเคไปได้โคนาตี้ขออยู่ตองเคจะหาเพิ่มจะหาเพิ่มอุ้ยเป็นจังหวะที่เขากำลังจะดึงกันขึ้นมาได้ด้วยนะครับผมเมื่อกี้ฮะ
ใช่ครับผม
โอ้ในหลุมนี้สองคน
โอ้ย ปาระเบิดติดหัวแล้วเด้ง สุรบีโอ้โห
มงมง
วงระเบิดและเนเน่ไปยิงน็อกบอดบัสได้ก่อนครับด้านล่างของวงฮะไกเซอร์กับเวลคัมทูไมต้าครับผม
โอ้โหนี่คือการขวิดที่ถูกต้องเลยนะฮะแล้วตองเคเรียบร้อยครับผมปิดโคนาซี่ไปก่อนสไตล์จีโดนบูโตนน็อกดาวน์ออกไปครับผมเริ่มนัวจัดแล้วครับตรงนี้ Magic Esport ต้องการที่จะตัดบุรีรัมย์ครับผม โอ้ตัดนี้มีมีผลนะครับผมเพราะว่าแต้มจะไล่บุรีรัมย์เข้าไปครับ
ใช่ครับผมโนอาด้าโนอาด้าก็ยังไม่รีบไปเพราะว่าโดนล้อมจากเมจิครับผม
แต้มเท่ากันถ้าปิดได้แซงแน่นอนครับผมสำหรับเมจิกครับบุรีรัมย์ถ้าโดนปิดได้จะตกไปอยู่อันดับสี่ทันทีครับ
ใช่ครับผม
อดจัดเลยครับผมและชิคเก้นอโรไปโดนตองเคครับผมยิงน็อกดาวลงไปก่อนเคาะไปเรียบร้อยตองเคได้ไปอีกหนึ่งโอแบบนี้โมสคิวยาวๆแน่ๆครับได้อีกหนึ่งไหมเข้ามาชิดเรียบร้อยกันเลยโดน
ถูกต้องครับผม
kill steal แล้วเผาเพื่อนเลยฮะจังหวะนี้เผาเพื่อนไม่เท่าไหร่ครับผมไปโดนทางด้านดักแมนแล้วเรียบร้อยครับผมโกลเด้นแคทเข้ามาชิดจังหวะนี้
เอ้า โอ้โห ตีน้อย เอ็ม วี พี ฮะ
ใช่ครับผมโอ้และเรียบร้อยไหมป๊อปแปดไปก่อนบอสชีไปได้จันบีกินครับผมไม่เข้าไปแจกทางของสกีครับ
ต้อง
โอ้แล้วจะออกหรือเปล่าสกีดออกครับเลือกขึ้นรถแล้วออกอีกทางหนึ่งใช่ครับผม
โอ้โหสลับที่นั่ง เป็นศพของได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงแล้วครับแบบนี้
ปั๊มเลือด
โอเค
ปั๊มเลือดตองเคความนิ่งได้ยินเสียงเหมือนกัน
คิวที่แปดจะมาหรือเปล่าครับเกมนี้เติมเลือดไม่มีผลนะแล้วออกมาเห็นแล้วไหม
เฮ้ย ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมันเป็นเอ็กซเรย์ที่เราเห็น
ยังครับ ใช่ครับผม
เฮ้ยแต่บีฝ่ายมาเอา reload แล้วเป็นนางด้านตะกี้ไปตัดสุรบีเสียหายมากครับตรงนี้สุรบีน็อกดาวน์ลงไปครับ
แต่ว่าบอชีเข้ามาเทครึ่งหลอดครับตองเค
เอไมเทสกำลังจะปิดบุรีรัมย์โดยจูริโอบีไฟผ่าน smoke ไปสองหนึ่งสี่ครับ โนวาดารอดยากมากๆฮะคานอยู่แล้วนิ่งนิ่งไหมไมเทสขึ้นจูริโอไปเช็คขอบไม่สะบัดปืนมาทางซ้ายแล้วเป็นบอยชีปิดบุรีรัมย์ออกจากเกมในอันดับที่สามยังคงตกเอาแล้วฮะเมจิกแซงบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
สูงด้วยนะฮะสำหรับเอ็ม
ถูกต้องครับ
ไอ ที เอช นี่
ใช่ครับและมาแล้วนี่ไง
นี่ฮะฮอนโบย่าฮะตัดน็อกอโลฮาไปแล้วตองเคฮะตัดน็อกเวกก็ตามไปเหมือนกันฮะ
ใช่ครับผมแต่ว่ายังไม่มีการสามเป่าโดยโอครับ
โอ้โหเรียบร้อยฮะสามไปทั้งคู่แล้วตอนนี้เหลือหกสิบสองคนแล้วฮะ แล้วตรงนี้บุรีรัมย์จะเคลื่อนอุ้ย เคลื่อนผ่านระหว่างเมจิกกับเวลคัมทูไมต้าด้วยฮะ
อุ้ยแล้วเหมือนจะไปเลือกเล่นหลุมของเมจิกครับผมตรงนี้ตองเค
โอ้ยแล้วชิดบ้านมาแล้วแล้วบอสเชียน็อกโนด้าไปแล้วซ้ำเลยฮะตองเคน็อกกอตแมวตามไปเหมือนกันนะ
อีกทางนึงบูชิวโดนบูโซนตัดออกไปนะครับผมโอ้โหตรงนี้บุรีรัมย์เข้ามาเจอเจ้าที่ครับผม
เรียบร้อยฮะเหลือโคเนซี่คนเดียวฮะสำหรับบุรีรัมย์ขึงอยู่ทางด้านซ้ายด้วยฮะค้ำไว้ อุ้ยแล้วเมจิก เห็นโกลเด้นแคทโอ้ยโปรแท็กเอาแล้วตองเคฮะไปน็อกแมคเคนซี่ก่อนฮะมาใกล้ๆแบบนี้
เรียบร้อยครับ ใช่ครับ
อุ้ยแล้วตรงนี้ฮะบ๊อบลี เอารถบังไว้ อยากจะชุบเพื่อนสโมกบังอยู่
เราจะได้ไหมฮะ
โอ้ยแล้วยังไม่ได้ฮะยัง กับสิบสองอะไรแล้วเนเน่ฮะเดินฝ่าเมจิกมาไม่ได้ฮะสุรบีน็อกลงไป
แล้วปิดไปครับห้า
แล้วซ้ำ
kill ครับ Magic Esport ครับผมตรงนี้ลากไปแล้วทั้งหมดเก้า kill ด้วยกันแล้วเรียบร้อยครับผม้บอสชีฮะโอ้โหวัดระยะอยู่นาน
โอ ย หัวสามฮะ
ใช่ครับผมแล้วเก็บไปก่อนไหมยังเก็บไม่ได้ด้วยมีปัญหาแน่นอนฮะ
โอ้ย ตองเคกับเอ็ดดี้อ้าวเรียบร้อยฮะตรงนี้เหลือโคเนซี่คนเดียวโคเนซี่คนเดียวตรงนี้เหลือโคเนซี่คนเดียวโคเนซี่คนเดียวแล้วเลือดไม่เต็มตรงนี้เมจิกเดินใส่
เก็บไม่ได้ เดินใส่แล้ว
โอ้โห
เรียบร้อยครับผม Magic Esport ฮะ